สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius ไนน์ นายอัจฉริยะนะครับ ในรายการคลุกวงข่าว Modern Nine ที วี กับผมหนุ่ยพงศ์สุขหิรัญพฤกษ์นะครับท่านผู้ชมที่ตั้งตารอคอยช่วงนี้ ส่งแฮชแท็กสี่เหลี่ยม ICT Genius ไนน์ จาก Twitter ขึ้นใต้จอบอกความชอบของคุณด้วยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการ ไอ ที กันเลย คุณผู้ชมจดจำท่าทางการใช้คอมพิวเตอร์แบบนี้ไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าไม่แน่ครับ มันอาจจะกลายเป็นอดีตไปแล้วก็ได้ หลายคนนะครับคงทราบดีว่ายุคนี้เรียกว่ายุค post พี ซี คือยุคหลังความรุ่งเรืองของวงการคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ ก็กำลังจะมีสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตต่างๆเข้ามาแทนที่นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้กันอยู่เป็นประจำนะครับ แต่อย่างว่ายักษ์ใหญ่วงการ พี ซี มีหรือจะยอม เอช พี Hewlett Packard หรือ ASUS เองจากไต้หวันเนี่ยนะครับ ก็ไปจับมือกับระบบ Leap Motion Controller ซึ่งจะเป็นกล่องควบคุมคอมพิวเตอร์แนวใหม่นะครับที่กำลังจะออกวางตลาดในเดือนหน้านี้นะครับ เพื่อที่จะฝังเอาวิธีการควบคุมคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าไปอยู่ในคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ๆของตัวเองเลยทีเดียว หน้าตา Leap Motion เป็นแบบนี้ครับก็คือการจับความเคลื่อนไหวนะครับของมือผู้ใช้ ซึ่งณตอนนี้นะครับ Google เองก็กระโดดมา support Leap Motion อย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ด้วยการอัปเกรด Google Earth เวอร์ชันใหม่ เจ็ดจุดหนึ่ง รวมถึง Google Earth Pro นะครับ เพื่อจะรองรับคำสั่งจากการเคลื่อนที่ด้วยมือเปล่าด้วยนะครับ สังเกตดูทำให้การใช้งานดูน่าใช้ขึ้นทีเดียว เพราะว่าเพียงเราหมุนมือนะครับลูกลูกโลกต่างๆ ที่มีแผนที่อยู่อย่างละเอียดเนี่ยก็จะหมุนตามไปด้วย และการอัปเกรดครั้งนี้ก็ลามไปถึงเรื่องของการสร้างมุมมองหรือทัศนวิสัยใหม่นะครับที่เรียกว่า View Shed ก็คือสามารถกำหนดจุดได้ว่าถ้าเราจะมองจากตึกใดตึกหนึ่ง เราจะเห็นมุมไหนบ้างวิวไหนบ้างนะครับ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ถ่ายทอดผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่า Leap Motion Controller เดือนหน้าจะขายในสหรัฐอเมริกานะครับ โดยตั้งราคาไว้ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญตีเงินไทย ซึ่งตอนนี้ค่าเงินกำลังแข็งทีเดียวนะครับ เชื่อว่าอุปกรณ์เหล่านี้น่าจะมาเปลี่ยนแปลงวิถีการใช้คอมพิวเตอร์ทั่วๆไปให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่รูปแบบนี้แต่กลายเป็นแบบนี้แทนครับ ช่วง Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย ที โอ ที บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน Glovebox Luncher เมื่อติดตั้งแอป Glovebox Luncher แล้วจะทำให้คุณสามารถนำแอปโปรดของคุณมาไว้ที่แถบบาร์ด้านซ้ายของจอได้ เพียงแค่คุณปาดหน้าจอจากซ้ายไปขวา ก็จะมีบาร์โผล่ออกมา พร้อมกับแอปที่คุณเซตเอาไว้ จากนั้นคุณก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เพื่อเลือกแอปพลิเคชันโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องยกนิ้วขึ้นมาอีกเลย เมื่อต้องการเปลี่ยนแอปก็สามารถเปลี่ยนได้ทันทีโดยไม่ต้องกดย้อนกลับไปที่หน้าหลัก เพียงแค่เลื่อนเอาบาร์มา แล้วเปิดแอปที่เราต้องการ ไม่ใช่เพียงแค่แอปพลิเคชันเท่านั้นที่สามารถ add เข้าไปในบาร์ได้ แต่รวมถึง widget เช่น นาฬิกา พยากรณ์อากาศ รวมไปถึงการทำ shortcut ไปยังหน้าที่เราต้องการได้อีกด้วย สามารถเปลี่ยนธีมหลากหลายตามแบบที่ต้องการ แจกฟรีบน Android เท่านั้น ช่วง Digital TV เป็นอย่างนี้นี่เอง โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน เรื่องราวดำเนินมาถึงตอนมาตรฐานทั่วไปทางเทคนิคของกล่อง Set Top Box แล้วนะครับ ซึ่งทางกสทช ได้ประกาศปรับเปลี่ยนมาตรฐานใหม่ ระบุไว้ว่าข้อกำหนดทางเทคนิคด้านคุณลักษณะทางไฟฟ้าและความปลอดภัย ต้องมีความปลอดภัยตามมาตรฐานมอกหนึ่งหนึ่งเก้าห้าขีดสองห้าสามหก วงเล็บหนึ่ง ส่วนข้อกำหนดทางเทคนิคด้านความเข้ากันได้ทางแม่เหล็กไฟฟ้า ต้องเป็นไปตามมาตรฐาน ซี ไอ เอส พี อาร์ สิบสาม หรือมอกสองหนึ่งแปดห้า หรือจะเรียกอีกชื่อ อี เอ็น ห้าห้าศูนย์หนึ่งสาม และกำหนดมาตรฐานทางเทคนิคด้านกำลังไฟฟ้า ต้องมีค่ากำลังไฟฟ้าในขณะที่รอใช้งานหรือ Standby Mode ไม่เกิน หนึ่ง วัตต์ ส่วนการติดตั้งและการใช้งานเครื่องรับสัญญาณต้องมาพร้อมกับคู่มือติดตั้งและการใช้งานทั้งภาษาไทยและอังกฤษ ส่วนรีโมทคอนโทรลต้องมีปุ่มสำหรับการเลือกใช้งานการบรรยายด้วยเสียงหรือ Audio Description ในลักษณะ Broadcast Mix อีกด้วย ซึ่งอาจเลือกเปิดหรือปิดการบรรยายด้วยเสียงได้ หรือเป็นปุ่มสำหรับการเลือกช่องสัญญาณเสียงโดยเฉพาะ และต้องมีปุ่มนูนสัมผัสบนปุ่มเลข ห้า อีกด้วย หลายคนรู้แล้วแต่ผมจะย้ำอีกทีครับ Facebook Twitter YouTube ชื่อเดียวกัน ICT Genius9 พร้อมเว็บไซต์ ไอ ซี ที genius ไนน์ ดอท คอม คลิกเข้าไปดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ